สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR นะครับผม ใครที่ยังไม่มีรถเที่ยวตรุษจีน ใครที่หาของขวัญให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผม ผมมีสินค้ามานำเสนอหนึ่งคันนะครับผม คันนี้คือแบรนด์จาก Toyota Toyota Corolla Altis ปี สองพันสิบ ไม่ได้เก่าเลยนะครับ ซื้อให้ผู้ใหญ่ใช้งานนี่ถือว่าเป็นของขวัญตรุษจีนชิ้นดีเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม Toyota Corolla Altis ปี สองพันสิบ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับผม อดีตค่าตัวนะครับ เก้าแสน กว่าบาท ปัจจุบันเหลือแค่แสนกว่าบาท ทำไมถึงชอบนำเสนอรถรุ่นนี้ ยี่ห้อนี้ เนื่องจากอึดถึกทน ไม่จุกจิก อะไหล่ไม่แพง ใครก็จับต้องได้ คุณภาพดีๆ เหมาะกับการใช้งาน สมรรถนะการขับขี่ ช่วงล่างดี นิ่ม เงียบ กว้างขวาง นั่งสบาย และอะไหล่ก็ถูกนะครับ แล้วก็ไม่จุกจิกเลยนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ให้ผู้ใหญ่ใช้งาน ไม่มีวันพังนะครับผม มันทนมากๆเลยนะครับ อย่างที่เขาใครเขาบอกกันว่าถ้าขับออติสพังขี่ควายควายก็ตายนะครับผม อยากจะนำเสนอให้พี่น้องชาว เอฟ ซี IZE USED CAR นะครับ ได้นำไปใช้งานกันนะครับ รถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ สีสันโดยรวมเงาฉ่ำสวยงามทั้งคัน ขัดเคลือบสีเช็คตรวจสอบซ่อมบำรุงทุกอย่างให้ครบหมดแล้ว เรียกได้ว่านำไปใช้งานกันได้เลย สีอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้น สปาภายในสปาห้องเครื่องนะครับผม เก็บงานเช็คทุกอย่างซ่อมช่วงล่างอะไรให้ครบหมดแล้ว เอาไปใช้งานได้เลย ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม คันนี้ภายในเป็นเบาะหนัง เกียร์เป็นแบบระบบขั้นบันไดนะครับผม เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะฮะ อัตราสิ้นเปลืองตกประมาณ สิบห้าจุดเจ็ด กิโลลิตรนะครับ ถือว่าไม่กินน้ำมันเลยนะครับผม และภายในเราก็ทำสปาให้หมดนะครับ อย่างแผงประตูนะครับ ที่ชอบลอกไอ้ตรง ทิมนะครับ ตรงที่ปรับไฟกระจกของไฟฟ้า อันนั้นเราก็ให้ช่างพ่นให้ใหม่นะครับ เรียกได้ว่าไม่ได้ต่างจากรถป้ายแดงเลยนะครับ พวงมาลัยที่ลอกอันนี้เราจัดการทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับผม คันนี้วิ่งมาแค่ สองแสนสี่หมื่น กว่ากิโล ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับผม ได้ออปชั่นแบบสูงสุดนะครับ ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าทั้งคัน แอร์แบบออโต้นะครับผม วิทยุเดิมจากโรงงานนะครับ ภายในเป็นเบาะหนัง สภาพหนังก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ รถเป็นรถแค่สองมือในเล่มญาติกันนะครับผม ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ออติสเป็นรถที่อึดถึกทนนะครับ ไม่จุกจิกอย่างที่ผมบอกนะครับ อยากให้นำเสนอนะครับผม เพราะว่าปัจจุบันราคาเหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รถดีๆไปใช้งาน รุ่นนี้ยังรับรองประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับผม ยังรับรองยังสามารถทำประกันชั้นหนึ่งได้อยู่นะฮะ นี่นะฮะ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานสวยๆ ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีแต่งสีโป๊สีแต่อย่างใดนะฮะ ยางอะไหล่แม่แรงต่างๆ สวยงาม หลุมอะไหล่สวย เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ ไม่มีการพ่นแต่อย่างใด ไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คกันสักนิดนึงนะครับผม เม็ดอาร์คนะครับที่ เอฟ ซี ชอบถามกันมานะครับ ฟิตฟิตเปียๆไม่เคยดึงเลยครับเนี่ยออกจากโรงงานมาแบบแบบนี้เลยฮะ อยู่ครบทุกจุดไม่มีการแต่งเพิ่มไม่มีการตัดไม่มีการต่อไม่มีจมน้ำแต่อย่างใดนะฮะ กุญแจมีเป็นแบบรีโมทด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ทที่เดียวติดนะครับผม อันนี้เครื่องเดินนิ่งเรียบแล้วนะครับได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ยางดอกหนาๆปีใหม่ๆนะครับผมปียี่สิบสองเลยนะครับผมใช้งานได้อีกหลายกิโลเลยนะครับยางดอกหนาๆนะครับผมนี่นะฮะเอาไปใช้งานได้ยาวเลยนะครับผม เรียกได้ว่าเอาไปพร้อมใช้งานเลยเจ้าของเก่าเข้าบริการที่ศูนย์ตลอดนะครับคันนี้เข้าบริการที่ศูนย์ตลอดด้วยนะฮะ เครื่องเดินนิ่งเรียบดีน้ำมันเครื่องใสกิ๊กนะครับไม่ไอไม่ควันนะครับผม นี่นะฮะ คานเคินเดิมจากโรงงานนะครับซอกเซอร์เดิมจากโรงงานนะครับผมสวยงามนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อมีความเป็นจมน้ำเครื่องสะอาดสะอาดแห้งๆนะครับไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับผมมีเพียงแค่เศษดินเศษฝุ่นเศษไคลตามการใช้งานทั่วไปเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับภายในกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะครับผมแอร์เป็นแบบออโต้ด้วยนะครับปรับอุณหภูมิเองนะครับนี่นะฮะปรับอุณหภูมิปรับความเร็วลมเองถ้าเราตั้งแบบออโต้ไว้นะครับผม นี่นะฮะ มีไฟส่องสว่างที่ อ่าตรงไฟส่องแผนที่ด้วยนะครับผม คันนี้นะครับผมขับวันนี้วันนี้ผมก็เพิ่งขับไปแถว เทพารักษ์มานะครับไปกลับก็ร่วมประมาณร้อยกว่าโลนะครับไร้ปัญหาทุกอย่างนะครับเครื่องเกียร์จบช่วงล่างจบแอร์เย็นฉ่ำนะครับสีสันโดยรวมสวยงามฟิล์มเป็นลามิน่าทั้งคันนะครับเพิ่งติดมาไม่นานด้วยจากเจ้าของเก่านะฮะ ใครที่อยากได้นะครับกับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบ นะครับผมอึดถึกทนประหยัดนะครับซื้อเป็นของขวัญ ตรุษจีนให้ลูกให้หลานให้ผู้ใหญ่นะครับรับรองท่านจะรักคุณมากเพิ่มเติมกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับผมใครที่หาใช้งานนะครับผมเอาไปเป็นรถใช้งานหลักเป็นเป็นรถใช้งานสำรองแนะนำนะครับไม่จุกจิกจริงๆนะครับผมตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเดลเลอร์นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและใครที่จะต่อรองราคาแบบทีละสี่ห้าหมื่นนะครับผมแนะนำพี่เชิญร้านอื่นเลยนะครับร้านเรากำไรนิดเดียวนะครับไม่ได้กำไรเยอะนะครับถ้าเรากำไรเยอะนะครับอย่างที่ต่อแบบมีมารยาทนะครับถ้าขายรถแล้วกำไรเยอะผมแนะนำพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านที่ต่อนะครับผมที่เกียนที่ต่อนะฮะเลิกทำอาชีพที่คุณทำนะฮะหาเงินแค่แสนกว่าบาทมาจับรถขายแล้วได้ทีละสี่ห้าหมื่นสบายๆไม่ต้องลงทุนสร้างตึกทีเราเป็นล้านเป็นสิบล้านนะครับผมเพื่อเอามาขายก๋วยเตี๋ยวงอกงอกชามกำไรชามละห้าบาทสิบบาทนะครับแนะนำนะครับต่อแบบมีมารยาทนะครับผมนี่นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับฝากกันไว้ด้วยไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ